จงทำใจให้เหมือนท้องทะเล ท้องทะเลกว้างใหญ่ ย่อมเป็นธรรมดา ที่ต้องมีอะไรมากมายถูกคลื่นซัดพัดเข้ามา มีทั้งของดีมีค่า มีทั้งขยะเน่าเสีย ที่ถูกพัดพาเข้ามา ทะเลแม้จะมีลมพายุ มีมรสุมร้ายแรงเพียงใด แต่ก็ไม่เป็นผล ให้ท้องทะเลนั้นเปลี่ยนแปลงหายไป ทะเลก็ยังคงเป็นทะเลอยู่เหมือนเดิมวันยังค่ำ ขอให้เราจงดูทะเล เป็นตัวอย่างของการดำเนินชีวิต จงใช้ชีวิตด้วยความหนักแน่น ให้เหมือนท้องทะเล แม้จะมีเรื่องดีร้าย มีอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมาย ที่ถูกคลื่นลมพัดพาเข้ามา ไม่นาน มันก็ต้องผ่านพ้นไป แต่ทะเลก็ยังคงอยู่ ชีวิตของคนเราก็เช่นกัน ก็ต้องยังคงดำเนินต่อไป ทุกครั้งที่ต้องพบเจอประสบกับปัญหาอุปสรรค จงใช้สติขับเคลื่อนชีวิตด้วยความหนักแน่นมั่นคง ให้เหมือนเป็นดั่งทะเล ในการใช้ชีวิต หลีกเลี่ยงได้ก็ต้องหลีกเลี่ยง ความโกรธแค้นหมองใจ ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมทาง ทะเลที่ว่ากว้างใหญ่ ยังมีโอกาสที่เรือยังพุ่งชนกันได้ ชีวิตของคนเราก็เช่นกัน อาจมีสักวัน ที่เราอาจต้องมามีส่วนเกี่ยวข้องร่วมงานกัน กับคนที่เราเคยโกรธแค้นขัดแย้งต่อกันมาก่อนก็อาจเป็นได้ การหลีกเลี่ยงความโกรธแค้นหมางใจ เอาไว้จึงเป็นการดีที่สุด ที่จะช่วยให้การใช้ชีวิตมีความสงบราบรื่นสวยงามเป็นเหมือนดั่งท้องทะเลในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสสวยงาม